โครงการก้าวท้าใจเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายวิถีใหม่ จากปีที่ผ่านมามีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้นกว่า 1.3 ล้านคน ภายใต้แนวคิด ก้าวท้าใจซีซั่น1 Virtual Run พิชิต 60 วัน 60 กิโลเมตร คิดเป็นระยะทางกว่า 20 ล้านกิโลเมตร และก้าวท้าใจซีซั่น2 ต้านภัยโควิด-19 พิชิต 60 วัน 6,000 กิโลแคลอรี่ คิดเป็นการเผาผลาญพลังงานกว่า 1,100 ล้านกิโลแคลอรี่ จากการร่วมแรงร่วมใจทั้งบุคลากรสาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ประชาชนทั่วไป รวมถึงภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน
สวัสดีครับ ผมสาธิตปิตุเตชะนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผมขอขอบคุณ ภาคีเครือข่ายทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอสมพี่น้องข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ได้เข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจซีซั่น1แล้วก็ซีซั่น2นะครับ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องตระหนักนะครับ แล้วก็ต้องให้ความสำคัญ ผมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้าร่วมโครงการ ก้าวท้าใจซีซั่น3นะครับ พบกันใหม่ในก้าวท้าใจซีซั่น3ครับ